หางแถวปัดมาทางนี้ลูก ถึงเวลาไอติมพอดีค่ะเราเบรกงานประดิษฐ์ไว้แป๊บหนึ่งให้เด็กๆมาทานไอติม แก้ร้อนกันก่อน อันนี้เขาเรียกไอติมอะไรคะ มันเป็นรสอะไร
สีขาวเป็นรสเหมือน
โยเกิร์ต
นมเปรี้ยว
โยเกิร์ตเหรอคะ
เป็นเหมือนนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวเลยเหรอคะ ส่วน แตงโมเป็นอะไร เป็นหมา เพราะว่ากินกระดูก หนูกินหนูกินกระต่าย ใช่ไหม
เป็นแมวแน่เลย
โอ้โห สองคนนี้กินรสเป็นคันๆเลย
มันหยดแล้วมันหยดแล้ว
แล้วเจ๋งอะเจ๋งกินอะไร ช็อกโกแลตเหรอครับ อ่ารีบกินเลยลูกเดี๋ยวมันละลาย วันนี้เขานั่งใกล้กันเป็นพรรคพวกเดียวกันเป็นพวกหูกระต่ายเหมือนกัน พี่บัวก็โยเกิร์ต อืมพอใจน่าอร่อยมากเลย
หนูกินผี
ไม่พอใจปากเป็นอย่างเงี้ยลูกอืม อันก็เป็นกระต่ายสีชมพูโมโม่แท่งใหญ่กว่าใครเลย
คนนี้เป็นสีสองเลย
ใช่ไหม
สาม
เพราะว่ามันร้อนมากเลยต้องกินไอติมเยอะๆเหรอลูก
ไม่ได้
<laughs> อ่ะแชมป์เสิร์ฟ <laughs> วันนี้เราเล่นนับลูกเสิร์ฟกันนะ เสร็จงานทั้งหมดแล้วค่ะเด็กๆขอออกมาเล่นที่สวนหลังบ้าน
โหยากไม่อยากต้องเตะบอลอยากเตะบอล พี่เตะได้เลยนะน้องๆไม่ว่านะ
เตะเบาๆสิ
เลยประจำพี่ต้องเตะรออยู่แล้วแหละ
โอ้ยนักฟุตบอลหญิงเราเตะเลยน้ำหอม <laughs> มีแรงแค่นี้เองเหรอ <laughs> อ่ะแต้มเตะเลยโอ้โห เข้าต้นไม้ <laughs> อ่ะแตงโม โอ้โหเตะแรงๆหน่อยสิเดี๋ยวดูพี่จอมเตะดีกว่า จอม เบาๆหน่อยนะ หนึ่งสองสาม นี่ดูโกเรามือเขาเรียกว่าโกมือตุ๊กแก ตั้งท่าดีมากตั้งท่าดีมากเลย โอ้โหดูน้ำหนักลูก นี่โกรับสบาย <laughs> หนึ่งสองสามแต้ม โอ้โห แป๋ว